ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตร ส้มซ่าหรือว่าส้มสาภาษาโคราชนะครับ นี่จะเป็นลูกอย่างนี้เลยครับ เหมือนกับมะกรูดนะครับแต่ไม่ใช่มะกรูดนะ ไม่ใช่ส้มวิเวอร์นะครับ คนละอย่างกัน นะครับ ต้นเขาจะเหมือนกับต้นมะกรูดเลยครับเหมือนกับต้นส้มทั่วไปนี่แหละนะครับนะเอกลักษณ์ของเขาแต่ ใบเขาจะมีกลิ่นหอม คนโคราชนี่เวลาทำแกงไข่น้ำหรือไข่ผำนะครับเขาจะเอาใบของต้น ส้มสาหรือส้มซ่าเนี่ย ใบมันเขาจะไปใส่กับแกงไข่ผำหรือแกงไข่น้ำบ้านผมนะครับภาษาโคราช นะ บางคนก็ ไม่รู้จักนะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเขามี แบบนี้ไหมครับนะ แล้ววิธีกินอะไรต่างๆนะครับนะถ้าคนปอกไม่เป็น นะครับคือจะกินไม่ได้เลยนะครับมันจะหืน นะครับ เอกลักษณ์ของเขาจะหอมนะครับนะเปลือกเขานะครับวิธี ปาดกินนะครับนะก็จะปาด อย่างนี้ครับปาดหัวออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปาด แบ่งสี่ส่วนนะครับนะแบ่งสี่ส่วนปาดให้แค่เข้าผิวนะครับ นะไม่ต้องเข้าถึงเนื้อในเขาเพราะว่าเนื้อในเขาจะ กับผิวครับเนี่ยมันจะบางๆเองนะครับนะปาด สี่ชิ้นเป็นสี่ชิ้นนะครับ ปาดบางๆนะอย่างนี้เลย นะครับ นะครับ นะครับเราจะ นี่นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นสี่แฉกเนาะที่เราปาดเมื่อกี้นะครับ เราก็ใช้ปลายมีดหน่อยนึงจิกลงไปนะครับอย่างนี้เลย นะครับ นะครับวิธีปอกสมสารนะครับอย่าให้ไอ้ด้านบนนี่ถูกกับเนื้อในเขาครับนะ เนี่ยเราก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราจะแกะออกมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับคืออย่าให้มือเราเนี่ยที่จับเปลือกส้มเนี่ยไปติดกับเนื้อในนี่นะครับ นะมันจะออกหืนๆนะครับ นะเนี่ยออกคือออกทีละชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่ แกะออกอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็อย่างนี้ นี่ครับนี่ออกอย่างนี้เลย นะครับ นะแล้วก็เก็บเศษที่ว่าขาวๆที่ติดเปลือกติดเนื้อในเขาออกนะครับนี่คือแกะออกอย่างนี้เลยเนี่ยฝอยๆนี่ครับ นี่ครับ นี่เลยเนี่ย นี่ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับนะ จะไม่เปรี้ยวมากนะครับ นะ นะครับ แต่ถ้าบางต้นนี่โอ้ยลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ขนาดลูกมะกรูดเลยนะครับเนี่ยแต่บางต้นนี่จะลูกใหญ่มากนะครับ นะเราจะออกหวาน นะครับ นี่เลยแกะออกเนี่ยไอ้ที่ติดใยเข้าขาวๆนี่ครับ คือออกเลยครับ เนี่ย เอาออกให้หมดเลย นะครับติดใยบางๆนะพอออกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ นะครับ นี่เลย นะ พอนั้นปั๊บก็ ฉีกไปเลยครับทีนี้ ฉีกแป๊บออกมายังไงดูเนื้อในเขา นะครับเนี่ย ชัดไหมครับ นะประมาณนี้เลยครับเนี่ย นี่แล้วก็เอามาฉีกมาเป็นชิ้น นี่ครับจะเป็นเอามาฉีกมาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ นะ กินได้เลยครับทีนี้ ต้นนี้ก็ ไม่เปรี้ยวมากครับออกหวานเลย นะครับเพราะว่าเขาแก่แล้ว นะครับ นะครับ ฉีกมาเป็นสีซีกอย่างนี้เลย เนื้อส้มโอนะครับนะแต่เพื่อนเขาจะลูกเล็กกว่านะครับ นะ อันนี้คือมันมาจากในบ้านครับแต่ที่สวนนี่ยังไม่ติดลูกเลยนะครับแต่ในบ้านเนี่ย เขาต้นใหญ่แล้วหลายปีแล้วนะครับก็จะติดลูกทุกปี นะครับทุกท่าน เนี่ยอย่างนี้เลย เนื้อในส้มซ่า หรือโคราชเรียกส้มซ่านะครับ เนี่ย ฉีกมาเป็นชิ้นนี้เลยครับ กินพริกเกลือนะอร่อยทุกท่าน เนี่ย วิธีปอกวิธีกินของส้มซ่าหรือส้มซ่า นะครับ